ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงปู่โง่น โสระยานะครับ ท้าวเวสสุวรรณคล้ายกับเป็นเนื้อว่านนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โง่นเอา600นะครับเอา600 บาท เหรียญหลวงพ่อรวยนะฮะหลวงพ่อรวย วัดตะโก มุทิตาจิตนะครับมุทิตาจิตหลวงพ่อรวยเอา300นะฮะ300 บาท เหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่าสามชายนิยมนะครับ สามชายเนี่ยจะแพงสุดแล้วนะ สามชายจมูกดำปึ๊ดเลย พระผิวประหลอด คุกเข่าสามชายหลวงพ่อแดงเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท นี่ของ สวยนะครับอยู่ในซองเดิม หลวงปู่ทวดนะครับณเล็กนิยมนะฮะ เตารีดปี 2524 นะครับณเล็กนิยม องค์นี้เป็นผิวออกเป็นลายเสือนะครับ หลวงปู่ทวดปี 2524 ณเล็กนิยม เอา 3,500 นะครับ 3,500 บาท อยู่ในซีลสวยๆ ไม่ได้ใช้เลย เหรียญ พระศรีอริยะวัดไลนะครับ 2467 พระศรีอริยะวัดไล 2467เอา 2,000 บาทนะครับพระยังสวยอยู่นะ 2,000 บาทนะ ปราบอริราชหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ปราบอริราชเอา800นะครับ800 บาท เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับบล็อกคูขีด หลวงพ่อลุ่งคูขีด ปี 16นะครับ พระสวยมาก ครูขีดเอา 1,500 นะครับ 1,500 บาท สมเด็จ วัดซับลำไยนะครับหลวงปู่หมุนปู่เสก นะมวลสารเก่าของ หลวงพ่อกวยนะครับ เอา600นะ600 บาท เหรียญพระนเรศวรปี13นะครับหลวงพ่อมุ้ยร่วมเสก600 บาทนะครับหลังยุทธหัตถี สวยๆดำๆเงินรัชกาลที่5นะครับ เงินบาท เอา400แล้วกันนะฮะ400 บาท เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดช่องลม เปิด โรงเรียนพระปริยบัติ ปริยธรรม เปิดสะพานเปิดโรงเรียน เอา800นะฮะ800 บาท คำข้าวรุ่น2นะครับปิดทองเก่านะฮะปิดทองเก่า เอา600นะ600 บาท ข้าวรุ่น2หลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมหน้าเลข1นะครับ 1,300 บาท สวยมากนะฮะ หน้าเลข1 1,300 ปี06เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับปี36เอา300แล้วกันนะ300เหรียญหลวงปู่ทิมหลวงพ่อทิมวัดพระขาววัดช้างให้นะ ปี20ปู่ทิมปี20เอา300อ่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่น ปี36นะครับ หลวงพ่อเปิ่นปี36รุ่นนี้สวยนะ เอา500นะ500 บาท เหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะเพชรบุรี ปี16นะครับ600 บาทนะหลวงพ่อวัดเขาตะเขา600รูปเหมือนปั๊มรุ่นอัฐินะครับหลวงพ่อพิษวัดขมัง ดูประวัติเนี่ยสร้างประมาณปี2490นะครับ อุดอัฐิ เอา 1,500 นะครับ 1,500 บาท สมเด็จวัดปราสาทปี06สมเด็จวัดปราสาทปี06 หลังปาด สวยๆ สมบูรณ์นะครับเอา600บาท เหรียญ5แชะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ400 บาท ไม่มีกล่องนะฮะ400แล้วก็รูปหล่อเจริญพร รูปหล่อเจริญพรหลวงพ่อเพี้ยนนะ เนื้ออัลปาก้า เอา400เท่ากันนะ เจริญพร400 บาท นะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะฮะ ID ไลน์ ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ